แล้วก็ดูวิวข้างหลังนิดนะคะ สวยมาก ๆ ค่ะ ที่นี่คือ Yellowstone National Park. It's so amazing. ตอนนี้เราอยู่ความสูงเหนือจากระดับน้ำทะเล 8,800 ฟุตนะคะ Oh my God ดูความหนาของหิมะ How thick of the snow on side the road. Holy moly. สวยมาก ถึงมากที่สุดค่ะทุกคน ตรงนี้คือวิวที่อยู่บน Overlook นะคะทุกคนของ Yellowstone Lake นะ My snowman, snowman of the year. We see the moose right over here. Good morning, guys. Good morning. นี่นะคะ campsite เรา ที่นี่คือ Buffalo Bill State Park ที่รัฐ Wyoming นะคะ บรรยากาศนี่สุดยอดมากค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคน วันนี้จะเป็นวันที่ 4 นะคะ ที่พวกเราจะไป Yellowstone National Park กัน วันนี้เราจะไปถนนเส้นตะวันออกหรือว่า East Road นะคะ ไปดูกันค่ะว่าถนนเส้นนี้จะมีอะไรให้พวกเราดูไหม แล้วก็จะมีสัตว์ป่าเหมือนฝั่งทางด้าน North East หรือเปล่า ไปค่ะ ตามพวกเรามาค่ะ นี่นะคะก็คือเป็นที่ที่เรานอน เรานอนกันที่นี่ 3 คืนนะคะ ที่ฝั่งทางด้านประตูทางด้านเหนือของ Yellowstone นะคะ ที่นี่ห่างจากที่นั่นประมาณ 20 นาทีนะ ที่นี่นอนฟรีนะคะ แล้วก็ dry camp มันเป็น recreation site นะ Cabela Recreation Site ตะกี้เห็นป้ายผ่านแวบๆนะ
Hi, welcome to Yellowstone.
Just a map, please. You were here yesterday.
Yeah.
Good morning, guys. Good morning. ไปค่ะ จุดนี้เราจอดดู Tower Falls กันนะคะ แล้วก็เห็นคนมองหมีนะคะ ไปดูหมีกันด้วยค่ะ เช้านี้เราได้เห็นสัตว์ป่าหลายอย่างเลยนะคะ ก็คือมีทั้งมูส มีหมีสีน้ำตาลนะคะ ไม่รู้เขาเรียกชื่ออะไร แล้วก็มีไคโยตี้นะ แล้วก็ of course bison แล้วก็ elk นะ เห็นแล้วนะคะ วันนี้เช้านี้ นี่นะคะหมีให้ดู นี่นะคะ สีดำๆเล็กๆนะคะ ใหญ่อยู่นะคะ เห็นไกลๆนะ เห็นหมีไหม ไปไหนแล้วตัว baby มีลูกหมีสองตัวนะคะ ไม่รู้วิ่งไปไหนแล้ว สีดำกับสีน้ำตาลนะคะ อยู่แถวๆนั้นน่ะ จุดนี้เดินไม่ไกลนะคะ แค่ 500 feet แค่นั้นนะคะ ไปค่ะ นี่นะคะ น่าจะถึงแล้วนะ น่าจะเป็น overlook นะคะ หรือว่าจุดชมวิวนะ Here you go ตรงนี้เองนะคะ สาเหตุที่เขาเรียก Tower เพราะว่าตรงนี้นะคะที่เห็นมันเป็นเหมือน Tower สูงขึ้นมานะคะ ตรงนี้นะ เห็นไหมคะ Tower สองอัน เดี๋ยวจอดดูวิวจุดนี้กันนะคะ สวยมากค่ะทุกคนพวกเราขึ้นมาสูงแล้วนะคะ แล้วก็ยอดเขายังมีหิมะปกคลุมอยู่นะคะ สวยมากๆค่ะ ไปดูกันค่ะ นี่นะคะ เป็นไงคะ สวยไหม Looks so beautiful. ที่นี่หมีเยอะมากนะคะทุกคนแต่ก็ยังน้อยกว่า bison แล้วก็ elk อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่ามันจะมีป้ายเตือนทุกที่เลยนะคะว่าให้อยู่ห่างจากหมี 100 ยาร์ดนะคะ หรือประมาณ 91 เมตรนะ สัตว์ที่เห็นได้เยอะที่สุดที่ Yellowstone ก็จะมี bison กับ elk นะคะ เยอะมาก ๆ เลยค่ะ ทั่วทุกที่เห็นแต่ elk กับ bison นะ We're pretty much on top of the mountain now.
Yeah.
8,100 feet above the sea.
8,100.
Oh my gosh. Look at that. It's really, really thick of snow. My gosh. Oh, wow, baby. Look at this. Wow. Wow, wow, wow. Beautiful.
Yeah, I think we're going to get to 10,000 here soon.
แม่เจ้า My goodness, it's such a beautiful view. สวยมากค่ะทุกคน ไปดูวิวข้างหลังกัน เป็นไงคะวิวนี้สวยไหม Oh gosh, so beautiful. Yellowstone National Park เป็น park ที่ใหญ่มาก ๆ นะคะ อย่างที่นิดบอกก่อนหน้านี้นะคะว่ามีทางเข้าถึง 5 ทางด้วยกันนะคะ แล้วก็อยู่ระหว่าง 3 รัฐนะ Idaho มอนทานา แล้วก็ Wyoming นะคะ ใหญ่มาก วันนี้เป็นวันที่ 4 ของพวกเรานะคะที่ที่นี่นะ ตอนนี้ความสูงอยู่ที่ 8,500 ฟุต จะสูงกว่าระดับน้ำทะเลนะคะ 8,500 ฟุตค่ะทุกคน สูงมากค่ะ and สวยมากๆค่ะ Holy moly สวยมาก ถึงมากที่สุดค่ะทุกคน ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ความสูงประมาณ 8,600 ฟุตจากระดับน้ำทะเลนะคะทุกคน แล้วก็ดูวิวข้างหลังนิดนะคะ สวยมาก ๆ ค่ะ ที่นี่คือ Yellowstone National Park. It's so amazing and spectacular. สวยมาก ๆ ค่ะ ไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูดนะคะ เดี๋ยวให้ดูวิวเต็ม ๆ อีกรอบนึงค่ะ จริง ๆ ถนนเส้นนี้นะคะที่เรามาวันนี้นะ เมื่อ 3 วันที่แล้วมันปิดนะคะ เพราะว่าหิมะลงนะคะ ดูหิมะนะคะ นี่ก็คือยังมีหิมะเยอะเลยนะ วันนี้เพิ่งเปิดนะคะ เราก็เลยมีโอกาสได้เข้ามาเส้นนี้นะคะ เส้นนี้คือเส้นที่เราจะไปฝั่งตะวันออกหรือว่า East นะคะทุกคน เป็นไงคะ สวยไหมสะมุม นี่คือวิว 360 องศาของวิวนี้เลยนะคะ สวยมาก ๆ ค่ะ ไปค่ะ ไปกันต่อนะคะ วันนี้ยังยาวไกลพอสมควรค่ะ สวยมาก ๆ ค่ะ ดูความหนาของหิมะนะคะ เห็นไหมคะ ข้างทางหนามาก ๆ นะคะ ดูจุดนี้หนามากค่ะ ถนนมันก็เลยเพิ่งเปิดนะคะ Oh my goodness, so beautiful.
So bright.
Yeah, because it's
It
really white.
is killing me. It is killing me.
โอ้
8850.
ตอนนี้เราอยู่ความสูงเหนือจากระดับน้ำทะเล 8,800 ฟุตนะคะ หิมะก็เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นค่ะ สุดยอด
You want to stop? No?
No, it's okay. Oh my God. ดูความหนาของหิมะ How thick of the snow on side of the road. Crazy way.
นี่คือความหนาของ snow นะคะ My God. Whoa, it's kind of deep. I don't know I can do it big. I got the body. It needs to be three part. Okay. Second part. My hand getting frozen. Okay. It look like snowman. Wow. My hand frozen. His arm. How beautiful. My snowman. Snowman of the year. นี่คือ Yellowstone Lake นะคะทุกคน สวยมากค่ะ It's so amazing, beautiful. น้ำใน lake บางส่วนยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยนะคะ โคตรสวย ทุกคนดูวิวนี้นะคะ ตรงนี้คือวิวที่อยู่บน Overlook นะคะทุกคนของ Yellowstone Lake นะ Oh my goodness สวยมาก ๆ ไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูดค่ะ นี่คือวิวที่ลงจาก Overlook ตะกี้นะคะ ทางลงนะคะเนี่ย Holy moly, guacamole, super super beautiful.
ตอนนี้พวกเรากำลังมุ่งหน้าสู่ประตูออกทางด้านตะวันออกของ Yellowstone National Park นะคะ ตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะอีกประมาณสักไม่เกิน 50 ไมล์นะคะ ก็จะถึงประตูทางออกเลยนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะไปนอนที่State Park ชื่ออะไรนะ ชื่อ Buffalo Bill State Park นะคะ ไปค่ะ ใกล้ถึงแล้ว เราจะหยุดพักทานข้าวเที่ยงกันก่อนนะคะทุกคนที่ View Point นะคะ ดูวิวข้างหลังนะคะ เป็นไงคะ สุดยอดเลยค่ะ วิวกินข้าวเที่ยงของพวกเรานะคะ Lunch
Beautiful, huh? It's frozen.
Frozen. That's a lot of pea soup, babe.
Okay.
You gonna eat it all?
I'm going to throw away what I don't eat.
Holy moly.
It's like paste. It's harder to work.
นี่นะคะ lunch ของนิดก็ง่ายๆนะคะ โยเกิร์ตกับผลไม้นะคะ ที่นี่สวยจริงๆค่ะ คือแล้วก็ใหญ่มากด้วยนะคะ แต่อีกอย่างหนึ่งนะคะที่นิดยังไม่ได้mention เลยก็คือ ที่นี่ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ คือน้อยมากที่จะมีอยู่ในแค่แบบบางส่วนแค่นั้นนะ แล้วก็แผนของเราวันนี้ก็คือ อย่างที่นิดบอกก็คือออกทางด้านประตูฝั่งทางด้านตะวันออกนะคะ แล้วก็เราจะไปนอนที่ Buffalo Bill State Park 2 คืนนะคะ แล้วก็จะวนกลับมาที่Grand Teton Grand Teton ใช่ Brian Grand Teton เนี่ย
What about it?
is the name?
Yes.
เราจะไปที่ Grand Teton แล้วก็วนกลับมาที่ Yellowstone ฝั่งทางด้านใต้นะคะ สรุปแล้ว เราใช้เวลา น่าจะใช้เวลาอยู่ที่ Yellowstone ประมาณ 5 วันค่ะทุกคน เพราะมันใหญ่มากจริงๆ It is super, super, super beautiful, huh? I love it. Oh my gosh. Look at the top of the mountain, just covered completely of the snow. You don't even see plants and things. You see it?
Yeah.
Covered completely snowing. Wow, look at this, baby. I think it's the water below the ice.
Absolutely. I could see it on the GPS map.
Oh yeah, it's the water here. Covered with the snow and ice now.
It's not the water, it's a lake.
It's the lake.
Yeah, it's a lake.
Holy cow.
Pull over.
Okay, right here.
Right there.
Wow. Oh my god. ทุกคนสวยมากค่ะ นี่คือหิมะนะคะ แล้วก็ข้างหน้านี้ก็คือเป็นน้ำนะคะ เป็น lake นะ ปกคลุมด้วยหิมะแล้วก็น้ำแข็งค่ะ มองไม่เห็นน้ำเลยค่ะ <laughs> Yeah, it's fucking deep. Okay. Okay, pictures, baby. Portrait too. Oh my gosh. You want me to walk a little bit here? Ready? Wow. Whoa. Okay, coming down. Holy cow. Wow. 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 My goodness. I have so much fun today. It's beautiful day to see the snow. Look at that, people. สวยมากจริงๆ
Frozen lake.
You can see the water a little bit here left. The rest is the ice. Holy moly. นี่คือทางออกทางด้านตะวันออกนะคะ เรากำลังออกจาก park นะ They're not busy at all.
Yeah.
Alright. นี่นะคะที่เราจะพักถึงแล้วนะคะ Buffalo Bill State Park. It's beautiful place. Somebody there.
How are you? We have a reservation. I'm not sure it's in this part or the other part.
ก่อนที่เราจะไป campsite กัน แวะเอาน้ำเสียออกจากรถก่อนนะคะ วันนี้เราจะ dump เฉพาะน้ำเสียที่เราใช้อาบน้ำแล้วก็อ่างล้างจานนะคะ I don't know how to open it. I don't know, it looks like lock. Right there is the deer. Hello, deer.
Hello, dear.
They look at you, hun.
Well, I said hello to him. What the hell do you expect?
They welcome you.
Well, the front one will take.
นี่นะคะ campsite เราที่นี่มีแต่ไฟฟ้านะคะทุกคนไม่มีน้ำนะคะ แล้วก็ไม่มีที่ระบายน้ำเสียนะ รวมเบ็ดเสร็จคืนละ 50 เหรียญค่ะ แพงนิดนึงนะสำหรับการมีแค่ไฟฟ้านะ แต่บรรยากาศสวยมากค่ะ ที่นี่คือ Buffalo Bill State Park ที่รัฐ Wyoming นะคะ บรรยากาศนี่สุดยอดมากค่ะ เราถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะคะ วันนี้ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย